กิ๊กดู๋สงครามเพลงเงินล้านอังคารนี้พบกับความสนุกและเพลงเพราะๆจากอะตอมชนะกัน
เข้าไป บีบน้ำตาแล้วบีบมือฉันขอร้องให้เห็นใจ
พร้อมกรรมการพิเศษ ดาวขำมิน และเป็กกี้ศรีธัญญา
ทำไมวันนี้หัวท้ายมีแต่คนบ้าๆบอๆอ่ะมีแต่คนบ้าๆบอๆอ่ะ หอมหอมเนี่ยพี่มาเนี่ยเขาเป็กกี้มาแทนนะ แล้วมาแต่งตัวดีกว่าเยอะเลยด้วยดูดีมีสกุลมากเลย แต่ไม่รู้ว่าจะคอมเมนต์ดีกว่าเดี๋ยวพี่โทรรายงานนะหอมนะ
การใช้ เสียง
ครับ
แล้วก็การใช้
อึดอัดไหมอ่ะอึดอัดไหมอ่ะ
เหมือนกับจะจมน้ำยังไงก็ไม่รู้อะ
และพิเศษสุดสำหรับแฟนๆกิ๊กดู๋ไลฟ์กับโชว์สุดพิเศษอะตอมชนะกันปะทะดาวขำมิน
และที่เธอเห็นแค่ฝุ่นมันเข้าตา ฉันไม่ได้ร้องไห้
อังคารที่ 30 พฤษภาคม ทางช่อง 7 HD และกิ๊กดู๋ไลฟ์
เสียใจ